ไม่ได้กดไอเขาเรียกอะไรวะ ไม่ได้รี delay stream นะ ไม่ได้ delay นะครับ งดฟูจิมะไปแหละเรา หรือว่ามีนะจำไม่ได้ โอ้ยแบนฮานา กูร่างนี้หรอ เอากูร่างนี้หรอ
これが王者の実力だ。
ขอมากิ มากิก่อนแล้วกัน โห เดี๋ยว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  เดี๋ยวก่อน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  เพื่อนคิดดีๆก่อนเพื่อน โอเค อ่ะ ไอ้เหี้ย อ่ะ กูต้องมาเป็น สกรีนให้อีกใช่ไหม <laughs> หนุ่มไหมหนุ่มน้าเหรอ เดี๋ยวจัดให้เข้มๆเลยเอาปะ <laughs> คอมสุดโหดคอมใคร คอมใครพิมพ์ไม่จบด้วยครับ ไอ้เหี้ยคอมสุดโหดนี่คือคอมใครครับ <laughs>
ナイスパス。
โอเค โอเค กูโดนปล่อยโล่ไปก่อนเลย
もらった。
<laughs> โอ้โห โล่ไม่เข้า
俺が海南のリバウンダーだ。
ไม่เป็นไรถือว่าหายกันเมื่อกี้ฟูจิมะก็ลงไม่เข้าครับ
ナイスパス。
ดันให้ โอเค
助けれ助けれ。
อ่ะ นี่ แต่ stack เราแม่นกว่า ลงไม่เข้าเหมือนกันแต่ stack เราแม่นกว่าครับ
ナイスパス。
อ้ายเหี้ย อ่ะ ไม่เข้าดัน โอเค อ้าวเลี้ยงไป
何？
ดี
上等だ。
ยอดเยี่ยม เก็บให้ กูเก็บเป็นเสี่ยวเลยอะ
決めてやる。
โอเค
なめんな。
โอเค ต้องเป็นเบให้รู้เขาว่าเขาหน่อยครับ มันจะส่งมาวะ โอ้โหที่อย่างเงี้ยไม่ส่ง
全国制覇。俺が海南のリバウンダーだ。
甘いな。
แล้วมันแม่นนะดิไอเนี่ย ถ้าเพื่อนต้องเดานี่ก็คือยากเพื่อนเหมือนกันนะทำเป็นเล่นไป
任せろ。
อ๋อ
うん、いい感じだ。
ไม่เป็นไรเพื่อน มันเป็นทักที่ยากไปเฮียแมตช์เนี้ยบอกให้ โอ้ย อ่า
ナイスパス。
ไม่ต้องมาขอโทษเลยไม่ต้องมาขอโทษเลย เรารู้อยู่แล้วว่าทำอย่างนั้นจะโดนอย่างเงี้ยก็ยังจะทำ
上等だ。
โอ้โหเหี้ย
ナイス。
อ้ย อ่ะ
ナイスパス。
โอเค
全国制覇。
สัตว์เอ้ยกดไอ้นี่ไม่ทัน อ่ะ เพื่อนหลอกไม่ล้มเลยว่ะดันให้ดันให้อือหือ
俺が海南のリバウンダーだ。落ち着け、パス。
อ่ะดันให้เยี่ยมครับ
もらった。
อืม อ่ะดัน
全国制覇。
อ่ะดันดันอ่ะ ยังไม่กล้าตบมันมันเปลี่ยนจังหวะได้เยอะเกิน อึ๊บ
任せろ。海南は最強だ。
โอ้ยโอเคสวยเลยครับ
もらった。任せろ。
ナイスパス。
เออ เราก็รุนแรงเรามาดันให้ด้วยเรามาดันให้ด้วยอ่ะ
絶対に負けん。全国制覇。
อ๋อ มันจะส่งไหมคิดว่า เออเย้ย โอเค
俺が海南のリバウンダーだ。
โอเค
絶対に負けん。もらった。
อืม
任せろ。
<laughs> เห็นก่อนแล้วไหมคือ เขาอาจจะแบบ พรไม่เข้มนะดีดีรู้ถือว่าดีแล้วทำทำได้โอเคแล้วเอาดันให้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 
全国制覇。俺が海南のリバウンダーだ。
อุ้ย อุ้ยโดนเลยรู้ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ナイス。
何？
อ่ะ อุ้ย อึ๊บอ่ะรบกวนรุนแรงได้ ไม่เข้าเว้ยดันให้ดันให้อุ้ย
俺が海南のリバウンダーだ。
มันจะทำเองหรือเปล่าเอออ้าว <laughs> เนี่ยจังหวะสุดท้าย จังหวะสุดท้ายก็แล้วมันรู้ทันทันเราดิพาม โอ้เราอุตส่าห์เล่นแผนนะมาตั้งนานคือผมโยกไปฝั่งหนึ่งเพื่อให้กอแล้วมันตามมาเว้ย <laughs> แล้วแต่แชทเลยครับใครอยากเล่นกับผมก็ ต่อมานะครับต่อคิวมานะครับ คือจะเอาผมไปยำทำคอนเทนต์อะไรทำคอนเทนต์ด่าลงช่องอะไรแล้วแต่เลยครับ <laughs> ตามสบายครับ มาเล่นด้วยกันได้เลยครับ อ่าโอเค ชื่ออะไรอ่ะเซียสต้าเหรอ อ่านว่าอะไรต้องอ่านว่าอะไรเอาแบบถูกต้องพิมพ์ภาษาไทยแบบตัวสะกดมาให้ผม <laughs> เออเอาฮานาไหม อุ้ยจีนเหรอจีนก็ได้แล้วแต่แล้วแต่แล้วแต่ เดี๋ยวเจอฮานาก็วุ่นวายอยู่เด้อ เซียสต้าอ๋อผมอ่านถูกแล้วอ๋อ มา
王者の勝利に疑いの余地はない。
เฮ้ยโอเคนะอันเนี้ยอุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยเดี๋ยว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 งั้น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 อึ๊บ
俺の実力を見せてやる。
อึ๊บอึ๊บไหมอึ๊บไหม พรามอยู่หรือเปล่าฟังอยู่หรือเปล่า รู้งานนะรู้งานนะ <laughs> รู้งานหรือเปล่าเนี่ย <laughs> ไม่มีชื่อผมเหรอเดี๋ยวเดี๋ยวผมเปิด ไอ ดี ให้แอดมานะเดี๋ยวผมเปิด ไอ ดี ให้แอดมา รู้งานหรือเปล่า <coughs> เข้ามาดูมากี่สองโดนพี่เหลี่ยมผิดหวังเฮ้ยมากี่สองผมจัดเต็มให้แล้วไงคอนเทนต์น่ะแบบจัดเต็มเลย <laughs> อ๋อหมายถึงอันนี้เลยใช่ป่ะหมายถึงแมตช์นี้เลยใช่ป่ะที่เพิ่งกดเนี่ย <laughs> เหลี่ยมโดนเหลี่ยมโดนเหลี่ยมจัด เหี้ยแต่ stream นี้คือได้ไอแมตช์ไอมายูซูมิอ่ะเอาไปลงช่องแน่นอนครับไอ้เหี้ย
決めてやる。
<laughs> นี่ไงปล่อยโล่งปล่อยโล่ง <laughs> ปึ๊บจ้วงซะเลย มาสิมาสิเดี๋ยวผมดูข้างนอก
面白い。
เหี้ยหันไปมองหันไปมองไอ้ไอ้แว่นอยู่ว่ามันจะทำอะไรครับ ไปข้างในทำเร็วเออ
なめるなよ。
ยอดเยี่ยม
もらった。
เฮ้ยโอเค ยิง สวยหืมสแต็กไหม
俺が海南のリバウンダーだ。
ได้ไหมเพื่อน
まぐれがあるか。
โอเค โอเคก๊อฟท่าโหดนี่ผมก็ดีใจ เฮ้ย อุ้ยรู้ไม่ธรรมดาเว้ย อ๋อ อะไรกูก็ยืนอยู่ข้างหน้าเนี่ย
俺が海南のリバウンダーだ。
อุ้ย อุ้ย เออ เออยกมือยกมือแล้วดันให้สวย
決めてやる。
รู้ อ๋อสัตว์เอ้ยแม่งวิ่งเร็วมากเลยอะ
俺が海南のリバウンダーだ。
สวยมากรู้ จะมีอันติเล่นหรือเปล่าวะ มันจะไม่ทันนะ เออ นี่แน่มีอันติเล่นโว้ยเอาสิ
もう手加減はいらんぞ。
อืม อืม
俺を信じろ。
อ่ะ อึ๊บมาลุอืม
まぐれがあるか。
โอเค
任せてくれ。
ถ้าอืมชนชนดังท่านี้มันยากไปปะแม่งขึ้นเร็วแล้วก็แบบมันดังได้จากที่ไกลอะ
もう手加減はいらんぞ。
任せてくれ。
เยี่ยม
俺が海南のリバウンダーだ。海南は最強だ。
โอเค อันจองครับสวัสดีครับ โอ้ยสัตว์เอ้ยอุ้ยแต่ฮานาวชูนไม่ค่อยเข้าอ่ะ
俺が海南のリバウンダーだ。
ไอ้เหี้ย เอามารู้รู้
まぐれがあるか。
อืม อึ๊บอึ๊บ
助ける助ける。
รู้ปล่อยรัวเลยเหรอรู้
もう手加減はいらんぞ。任せてくれ。
โอเค
さあ一本だ。
อืม
何？
โอ้ยไอสัตว์เอ้ยโดนโทษ
もらった。
อืมสวย
さあ一本だ。
ทำเร็วนั่นแหละ
まぐれがあるか。
俺の実力を見せてやる。
เป็นไงอ่ะอีกฝั่งตำนานหมดแต่ว่าโอ้โหมันขึ้นอยู่กับฝีมือครับไอ้เหี้ยแล้วก็ skill play ครับ
もらった。
นี่ไงตัดบอลมั่วๆให้ด้วยอึ๊บเหี้ยท่านี้แม่งได้ยิงโล่งบ่อยจังวะกูก็ยืนอยู่ตรงนั้นนะขนาดรู้ยังขอโทษเลยเพราะรู้ก็รู้สึกว่าเอ๊ะกูก็ยืนในวงไม่ใช่เหรออะไรเงี้ย
面白い。
もう手加減はいらんぞ。さあ来い。
โดนไปโดนไปป่วนไปโอ้อีกฝั่งนี่คือตำนานล้วนครับแต่ว่ายังไงครับแล้วมันยังไงครับต้องพูดอย่างนี้ครับอืออือยกมือสวยมาก
俺が海南のリバウンダーだ。
まぐれがあるか。
สบายสบายนำสิบแต้มอ่ะดูคอมอีกฝั่งด้วยครับแต่นำสิบแต้มอ่ะไอ้เหี้ย
俺に集めろ。
เออ
バカに。
<laughs> สดชื่นว่ะบอลมันชนะแล้วมันสดชื่นว่ะ เอ็ ม วี พี ด้วยครับจัดไป อะไรนะฝั่งตัวข้ามมีตัวโกงสองตัวเหรอ โกงสามตัวเลยครับ แต่ฝั่งนี้แต่ฝั่งเรามีตัวโกงตัวหนึ่งไงตัวเนี้ยเนี่ยตัวเนี้ย <laughs> หยอกนะหยอกนะแต่พูดถึงว่า ถ้าพามเขาไม่ได้กดตัวนี้มาซึ่งตัวนี้แม่งแบบโอ้โหกันหมดเลยสามตัวนึกออกปะ มันทำให้เขาเล่นยากเว้ย